สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาพบกันในคลิปที่สองของวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิมาสรุปเลขล่างให้ เอฟ ซี เลยครับเนาะเพราะว่า อ่า ก็เลขล่างก็ประมาณนี้นะเนาะเดี๋ยวถ้าสูตรมาครบล่างเดี๋ยวจะลงให้ เอฟ ซี อยู่ครับเนาะแต่ว่า รอก่อนแป๊บหนึ่งครับเนาะอาจจะเป็นวัน พรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปพุ่นครับเนาะเพราะว่า อ่าถ้าเสร็จจากสรุปเลขล่างนี่ผมก็จะได้คำนวณสูตรบนต่อครับเนาะ เพราะว่าผมก็เฮ็ดพร้อมกันบ่ได้ระหว่างบนกับล่างครับเนาะเพราะว่า คนผู้เดียวครับเนาะอีกอย่างหนึ่งผมก็บ่ อ่าเก่งบ่เก่งปานนั้นครับเนาะบ่เก่งพอที่ไป เฮ็ดพร้อมกันทั้งสองอย่างครับเนาะ ผมไม่เก่งขนาดนั้นครับเนาะ ก็ ประมาณนี้ เอฟ ซี อ่ะก่อนไปรับชมชุดสรุปล่างก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเฮาก็สิมาเบิ่ง อ่า หลักสิบล่างที่ผมได้ชนไว้ใน เอฟ ซี ก็คือ หกกับเจ็ดนะครับนี่ครับหกกับเจ็ด ชน ชนทั้ง สี่สูตรเลยอ่ะผมก็เลยเรียกเอา หกและเจ็ดนะเนาะ ประมาณนี้พึ่งลง เป็นงวดแรก เอฟ ซี สำหรับสูตรหลักสิบของเรา งวดที่แล้วเขาหลุดนะเนาะ นี่ครับงวดนี้ได้หกกับเจ็ดสองตัวเท่านั้นนะครับ หกและเจ็ด หก เจ็ด หลักหน่วยได้อะไรนะครับ หลักหน่วย ชนไว้ให้ สามสูตร ชนทั้งสามสูตรเลยก็คือสามกับสี่ เอฟ ซี นี่ สามสี่สามสี่สามสี่ก็คือสามสูตรเลย ผมกันเก้าเอาไว้ครับกันเลขเก้าไว้เพราะว่า เลขหกโดนเลขดับ เลขหกเขาโดนเลขดับ เลขเก้าไม่โดนครับเผื่อเขามาตัวที่ชนสองสูตร ครับถ้าเกิดสามกับสี่ไม่มาครับละ ถ้าเกิดเก้ามาครับละอ่ะนี่ ถ้าเกิดเก้ามายุ่งเลยครับละเพราะว่าเลขเด่นอ่ะเลขเด่นก็มี มีติดเก้าอยู่สองสูตรนี่ครับแล้วมีวิ่งด้วยนะครับมีวิ่งหนึ่งสูตรให้ด้วยงวดนี้ อ่ะที่ติดเลขเก้าด้วยนี่ เพราะฉะนั้นแล้วสามสี่เก้าครับครับ หลักหน่วยสามสี่เก้า ใครไม่ชอบก็กันไว้ก็ได้ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ติดเลขเด่นอยู่ครับ สาม สี่ เก้านี่ ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวเราสิมาจับคู่กัน จับคู่ก็จะได้ ไม่เยอะ อ่า หกชุดนะก็จะได้ประมาณหกชุด หก หกสามหกสี่ หกเก้าอ่ะ หกสาม หกสี่ หกเก้า นี่ แล้วก็ เลขเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า นี่ สี่ แต่ว่า เอามาเบิ่ง เลขวิ่งก็ให้ มันมีอยู่สี่สูตรก็จริงแต่มันเหมือนมันมีสามสูตรเนี่ยเพราะว่า หกมันมีสองสูตรก็เหมือนกับว่ามีแต่แค่หกเจ็ดแล้วก็เก้าสำหรับ ก็จะมีอยู่ในนี้แล้วหกเจ็ดเก้า หกเจ็ดก็อยู่หลักสิบเก้าอยู่หลักหน่วย นี่ให้ระวัง แต่สูตรนี้เขาชอบเดิน หลักสิบนะ แล้วก็สูตรที่สามนี่ที่คำนวณให้ เอฟ ซี รับชมไปนะก็ชอบเดินหลักสิบเหมือนกันนี่สองสูตรชอบเดินหลักสิบนี่ แต่เลขหกอยู่หลักสิบตรงตรงหลัก แต่เลขเก้าชอบเดินหลักสิบแต่อยู่หลักหน่วยนะครับเขาชนที่หลักหน่วยสองสูตรนะครับ ไม่แน่อะไรก็คืนได้นะครับ แล้วอ่า เลขเด่น เอฟ ซี อ่าเด่นที่ชนให้นะครับ เด่นที่ชนให้แล้วก็ชนประกบด้วย เอฟ ซี นี่ เด่นชนประกบให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาก่อนแล้วนี่ ชนกันก็เหมือนชุดสรุปนี่แหละนี่ เหมือนกันเลยเป๊ะเลยนี่ เขียนเอาไว้ก็หกสามหกสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่นี่ครับ นี่ หกสามหกสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่แล้วก็ กันเก้า นี่ แต่ ในชุดสรุปไม่มีเลขแปดนี่สิไม่มีเลขแปดนะแต่เพราะว่าเลขเด่นมันมีเลขแปดไงนี่ ผมก็เลยจับเลขแปดให้ด้วยนี่ ที่ว่าจับเด่นประกบกัน ถ้าเกิดเขามาประกบกันน่าจะมีอยู่ในชุดนี้นะครับ ถ้าเกิดเขาไม่มาชุดที่จับให้แต่ว่าผมว่า ความน่าจะเป็น ก็มี ผมคาดว่า ความน่าจะเป็นน่าจะอยู่ในชุดนี้แหละนะครับ ในชุดเด่นที่จับให้นี่แหละ ถ้าเกิด ขอให้มาตรงที่ผม อ่าขีดตารางให้ก็แล้วกันขีด อ่าขีดช่อง สีแดงให้ก็แล้วกันนะครับจะได้ ไม่เยอะตัวเกินไปนะครับ เอฟ ซี เนี่ย ก็ ประมาณนี้แต่ว่า ตรงเลขเด่นนี่เลขเก้าเขาสิอยู่ตามตำแหน่ง ผมเพราะว่าผมเลี้ยง ผมเลี้ยงตัวนี้ยัดให้เป็นหลักสิบเลยนี่ครับแต่ก็ให้ สามกับสี่แค่สองตัวเท่านั้นเป็น หลักหน่วยแล้วเนาะ เอฟ ซี ก็กลับตัวไว้ก็ได้นะครับ หรือว่าเอาไปจับ ก็ได้อ่ะจับตามตามนี้ก็ได้นี่ เจ็ดเก้าหรือหกเก้าอย่างนี้ก็ได้อ่ะ เจ็ดเก้า เขาไม่มีในนี้หกเก้าก็ไม่มี เพราะว่าผมจับ นี่คือจับตามสูตร สูตรหลักสิบหน่วย เอฟ ซี อ่ะ นี่คือจับ วินเลขเด่นเนี่ยจับวินเลขเด่นนะแต่ก็จัดตามตามหลักเนี่ย ก็สรุปแล้ว เลขดับมาดูเลขดับ ดับหลักสิบห้าเก้าศูนย์ ไม่มีโดนดับ หลักหน่วย หกหกแปดอ่า ไม่มีไม่มีชน เนี่ย ก็ผ่านดับหมด ผ่านดับหมดแล้วเนาะ ตามนี้อ่า ถ้าเราจะชน เดี๋ยวผมดูอีกข้อมูลอีกก่อน นี่คือชุด อ่าประกบคู่ล่างชุดพิเศษเดี๋ยวที่ ประกบคู่ล่างชุดพิเศษก็ สี่สามสี่สี่ ห้าสามห้าสี่แล้วก็หกสามหกสี่ นี่ ห้าสามห้าสี่ไม่มีหกสามและหกสี่ชน ชนชุดประกบล่างนะครับครับ ชนชุดที่ว่าประกบคู่ล่างชุดพิเศษนี่ ก็จะมาชน สองชุดนี้ เอฟ ซี ชนสองชุดนี้แต่ผมก็ชอบอยู่นะเลขหก ที่ว่าสูตรนี้เขาชอบเดินหลักสิบนี่ เขาตรงตรง หลักที่ผมได้พอดีเลยครับ แล้วก็เลขสูตรที่ได้เลขเจ็ดเขาก็เดิน คะเขากันไปนะครับละงวดที่แล้ว งวดที่แล้ว เขาชนเลขแปด เขามาที่หลักหน่วยนะครับละ งวดนี้เขาจะมาหลักไหนงวดนี้เขาเขาได้เลขเจ็ดนะนี่ เขาได้เลขเจ็ดงวดนี้ เขาอยู่หลักสิบ เขาจะมาไหม ผมก็อยากจะให้สกัด ไว้เลย เอฟ ซี นี่ เหมือนเดิมเหมือนที่ผมอ่า เหมือนที่ผมชนเด่นนั่นแหละนี่ เอฟ ซี สี่ชุดนี้ เหมือนเดิมนะครับยังไม่เปลี่ยนแปลงนี่ ยังไม่เปลี่ยนแปลง เอฟ ซี แต่ว่าการก้าวไว้ การก้าวหลักหน่วยไว้ นิดหนึ่งนี่ ตัวกัน กันเก้า เด่นที่หกสามหกสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่ ชุดสรุปล่าง เอฟ ซี ผมไม่กล้าตัดออกเนี่ย ไม่กล้าตัดออก ไม่กล้าตัดออกเลย เพราะเขาก็ ชนเด่นเห็นเห็นอยู่แล้วนี่ นี่ บังคับแล้วหกหกกับเจ็ดบังคับสองตัวเนี่ยเขาก็ชนชนหมดเลยหลักหน่วยก็ชนสามกับสี่เลย นี่ กันเก้ากันเก้า นี่กันเก้าตัวนี้ ครับนะ ที่ผมอ่า เนี่ยที่ผม อ่าจัดให้หกสามหกสี่เพราะว่าเขาชน เขาชน หลักสิบและหลักหน่วยชุดใหญ่นะครับชุดปักหลักนะครับแต่ว่าสูตรนี้งวดที่แล้วเขาตรงๆเอฟซีใครชอบคู่ไหนก็จัดไปตาม ที่ตัวเองชอบแต่ว่าผมทาให้ คัดให้ที่หกสามและหกสี่ในชุดนี้ งวดที่แล้วชุดประกบคู่ล่างชุดพิเศษหลักสิบและหลักหน่วยครับ สิบสามตัวหน่วยสามตัว มาที่ อ่าสี่อ่า มาที่สี่แปดนะมาที่สี่แปดนะละงวดที่แล้วมาที่สี่แปดตรงๆนะละ งวดนี้ผมก็จับให้นะครับผมจับให้ ให้ เด่นไปที่หกสามและหกสี่ที่เหลือ เอฟ ซี ชอบก็ จัดไปแต่สามกับสี่ชนอยู่แล้วชนกับชุดใหญ่อยู่แล้วนี่ครับ แต่ว่าหลักสิบนะละหลักสิบ เขาชนชุดใหญ่เฉพาะเลขหก นี่เฉพาะเลขหกเท่านั้นนะละ แล้วเลขเจ็ดมาเพิ่มในชุดใหญ่นะละแล้วก็เพิ่มเด่นมีจะมีเด่น ชนเด่นแล้วก็ ชนเลขวิ่งล่างสูตรนี้ เอฟ ซี สูตรเก่าที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วนี่ แล้วก็เด่นก็ชนสามสูตรด้วยนะนี่ถ้าเกิดเลขเจ็ดมานี่ครับ นี่เจ็ดก็เด่นเหมือนกันนี่นี่ชนวิ่ง จากงวดที่แล้วนะสูตรนี้นี่เลขเจ็ดเพราะฉะนั้นแล้วเอาทั้งหกทั้งเจ็ดเลยครับ จับไว้ทั้งหกทั้งเจ็ดเลยหลักสิบนี่ อย่าไปตัดทิ้งออกเพราะว่าตัวเลขไม่เยอะนี่ครับตัวเลขไม่เยอะเลยแค่ แค่นี้เองสี่ชุด กันเก้ากันเก้าหลักหน่วย เลขสี่ตัวมาประกบกันเฉยๆนี่ ตามนี่ เอฟ ซี ถ้าชอบก็นำไปพิจารณาเอาละ ไม่ชอบก็ผ่านดูเพื่อความบันเทิงครับ ครับ ตามนี้เลย เอฟ ซี นี่ ชุดนี้นะ ชุดเด่นนะ เด่น เด่นคือตรงนี้อ่า นี่สองช่องนี้นะ สี่คู่เลยหกสามหกสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่นี่ เอฟ ซี หกเก้าเจ็ดเก้า กันไว้เป็นตัวกัน เอฟ ซี สลับชุด สรุปล่างงวดประจำวันที่ สิบหก ที่งวดประจำวันที่สิบหก กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับละ ขอให้ เอฟ ซี จงโชคดีเฮงๆปังๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในช่อง พ่อน้อยพาโชคครับละ ชุดสรุปล่างครับก็ได้ที่เน้นให้ก็คือหกสาม หกสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แคปหน้าจอไว้เลยครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดผู้ใดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยด้วยเด้อ ได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ หาสู่ดีๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมตัวเลขเป็นแค่แนวทางเท่านั้นย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหน คำนวณไปตามสูตรเท่านั้นนะเนาะชอบค่อยตามไม่ชอบก็ผ่านนะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ